ส่วนการสอบสวนกรณีคำร้องฮั้วเลือกสวนะครับในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยล่าสุดนะครับมีความคืบหน้าออกมานะครับว่ากกตได้มีมติตั้งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เข้ามาร่วมเป็นกรรมการนะครับสอบสวนคดีนี้ด้วยแล้วครับโดยรายงานระบุว่าที่ประชุมของกกตมีมติแต่งตั้งนะเจ้าหน้าที่ข้าราชการจาก ดี เอส ไอ เป็นเจ้าพนักงานตามมาตรา สี่สิบสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนตามระเบียบว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนจำนวนเจ็ดคนด้วยกันครับมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของปีที่แล้วครับพร้อมกับแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเจ็ดคนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนก็ประกอบไปด้วยร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กท่านนี้ก็คือท่านรองเลขาธิการกกตครับก็เป็นประธานกรรมการสืบสวนและก็ไต่สวนด้วย อีกท่านหนึ่งครับพันตำรวจโทอนุรักษ์โรจน์นิรันดร์กิจท่านนี้เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนางสุทธดาคงเดชาผู้อำนวยการสำนักสืบสวนสอบสวนหนึ่งนายชาญชัยสมาคมผู้อำนวยการสำนักสืบสวนสอบสวนสองนายระวีอักษรสิริผู้อำนวยการกองคดีการฟอกเงินทางอาญากรมสอบสวนคดีพิเศษนายเอกรินทร์ดอนดงครับผู้อำนวยการส่วนวิจัยและพัฒนาอุปกรณ์พิเศษของคดีเทคโนโลยีและศูนย์ข้อมูลการตรวจสอบกรมสอบสวนคดีพิเศษและท่านสุดท้ายก็คือนายประเคียงเพียรดีครับเป็นผู้อำนวยการกองฝ่ายสืบสวนสอบสวนห้าก็เป็นกรรมการสืบสวนและก็ไต่สวนโดยทั้งเจ็ดคนนะครับก็จะเป็นคณะอนุกรรมการตามมาตรา สามสิบเจ็ด เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนในประเด็นฮั้วเลือกสว นี่เป็นความคืบหน้าในการนะสอบสวนเรื่องของฮั้วสวว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรต่อไปนะฮะ
ค่ะ